ช่วงต้นผมแนะนำให้คุณ หนี จากสภาวะเชิงลบให้ไปอยู่ในสภาวะเชิงบวก
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ย โดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย บวกกับลบเนี่ย มันไม่มีอยู่จริง
อืม
เราเป็นคนสร้างมันขึ้นมา
ค่ะ
นะฮะ ผมยกตัวอย่าง
ค่ะ
ผู้หญิงสองคนเจอปัญหาเดียวกันคืออกหัก
ค่ะ
คนหนึ่งฆ่าตัวตายเลย อีกคนหนึ่งอาจจะร้องไห้สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปหาแฟนเอาใหม่
ค่ะ ค่ะ
สองคนเนี่ยเขาเลือกแก้ปัญหาเนี่ยตาม ภายในเขาอะ ว่าเป็นอะไร ถ้าลบมากก็จะ หาวิธีแก้ปัญหาที่เป็นเชิง
ค่ะ
ถ้าบวกมากก็จะหาวิธีแก้ปัญหาที่เป็นเชิงบวก นะ ในขณะเดียวกันก็จะมีผู้หญิงอีกคนที่แบบ อกหักก็อกหักแฟนเลิกก็แฟนเลิกไม่เห็นแคร์
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่มีความทุกข์เลย
อืมค่ะ
แปลว่าอะไร แปลว่าสภาวะอกหักเนี่ย มันไม่ใช่คำตอบว่าเราจะทุกข์มากน้อยแค่ไหนหรือเราจะทุกข์หรือไม่
ค่ะ
จริงไหมแปลว่าความทุกข์ ใส่คะแนนให้
อืม
นะฮะ เหมือนกับ คุณ ผมเคยถามหรือยังคุณเคยปวดท้องไหม
เคยถามค่ะ
แล้ว concentrate กับเรื่องไหนเรื่องนั้นก็จะใหญ่ขึ้น พอเราใจไปไว้ที่อื่นแล้วเรื่องนั้นก็หายไปเลยแต่ทีนี้เนี่ยไออาการปวดท้องเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นสภาวะทางร่างกาย
อืม
แต่ทีนี้สภาวะทางจิตใจอ่ะ นะอย่างง่ายๆนะ สมมติผมถามผมบอกว่า คุณโบเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนคนเลย โกรธไหมครับ
ก็
หน้าตาคุณไม่ได้เหมือนคน
ก็คงไม่โกรธคงเป็นคำถามมากกว่า
ผมไม่ได้ถามผมบอกว่าคุณเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนคนเลย
หนูไม่คือเหมือนกับว่าโบคงอยากถามกลับไปมากกว่าคงเหมือนกับ อะไรประมาณเนี้ย ค่ะ
เอาล่ะเราก็มันมีคำถาม ก็ต้องเป็นเชิงลบอยู่ดีว่าเอ๊ะ
ถูก
หนึ่งเธอมาตัดสินฉันได้ยังไงสองเธ
ว่า ใช่
อทำไมเธอถึงมาว่าฉันนี่นู่นนั่น
ใช่ใช่เป็นเชิงนี้ใช่ค่ะ
นะ แต่ถ้าผมเฉลยว่า ผมบอกว่าหน้าตาคุณไม่เหมือนคนเลยเนี่ย เพราะว่า คนอีสานเขาไม่ได้หน้าตาแบบนี้กัน
ค่ะ อือหือ
ผมกำลังจะบอกว่าคุณหน้าตาไม่เหมือนคนจังหวัดเลย
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะโกรธหรือไม่โกรธเนี่ยอยู่ที่เราตีความ
ค่ะ
เหมือนกับ เมื่อก่อนที่ <coughs> ผมไปเรียนเมืองนอกใหม่ๆผมฟังภาษาอังกฤษไม่ค่อยรู้เรื่อง
ค่ะ
มันก็มีคนมาด่าผม ผมรู้ว่ามันมาด่า แต่ผมแปลไม่ออก
ค่ะ
ผมก็เลยช่างมันไปแล้วเพราะเราฟังเราไม่เข้าใจเรื่อง
ค่ะ
นั่นแหละ แปลว่าอะไร แปลว่า <coughs> คือผมจะไม่โกรธก็ได้ถ้าผม สร้างความรู้สึกว่าผมไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดนั้น
อืม
ใช่ไหมมันก็เหมือนกับไม่มีปัญหา
ค่ะ
เหมือนกัน ปฏิกิริยาของคนรอบตัวที่ทำให้คุณมีความทุกข์เนี่ย เราก็จะกระโดดข้ามขั้นไป ว่า ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรกับปฏิกิริยาเหล่านี้เลย
อืม เหมือน เหมือน ไม่รู้เปรียบเทียบถูกไหมนะคะเหมือนแบบ เหมือนกำลังกลายเป็นว่าเรามองเฉยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ต้องไปรู้สึกอะไรกับเขาใช่ไหมคะเหมือนมองดูเหมือนดูทีวีอะไรประมาณนั้นป่ะคะ
ประมาณนั้น ใช่ไหม คุณเห็น คุณได้ยิน ข่าวฆ่ากัน รถคนตายอยู่ทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
คุณอาจจะรู้สึกเสียใจกับผู้สูญเสียนิดหน่อย แต่คุณไม่ได้โศกเศร้าด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพราะเขาไม่ใช่ญาติคุณ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
เหมือนกันฮะ คนบางคนญาติตาย พ่อแม่ตายก็มีตั้งแต่เสียใจนิดหน่อย จนกระทั่งร้องไห้ทำอะไรไม่ได้เป็นปีๆผมก็เคยเจอ
ค่ะ
ใช่ไหม เขาจะอ้างว่าเพราะว่าเป็นแม่ฉันก็เลยต้องเสียใจข้ามปี มันไม่ใช่ไง ส่วนคนที่ เสียใจนิดหน่อยแล้วก็กลับไปทำงานได้เนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าเขาอกตัญญูหรือเขาเนรคุณ
ค่ะ
เช่นเดียวกันวันนี้ผมแนะนำ วิธีการ ให้คุณ เฉยๆกับมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเขาด่าคนอื่น
อืมค่ะ
นั่นแหละก็ใช้กระบวนการสะกดจิตตัวเอง เหมือนกัน ไปเปลี่ยนเนื้อหา เพื่อเราจะได้เป็นอย่างนั้น
อืม
เฉยๆกับสิ่งต่างๆรอบตัว
ค่ะ
แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนมีความสุข โดยที่
อืม
ไม่ต้องหนีไปหาความสุข เพราะว่าถ้าจนแล้วคุณรอดคุณหลุดพ้นออกจากสภาวะ สิ่งแวดล้อมนี้ไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหม คุณไม่จำเป็นก็ต้องไปแกล้งทำเป็นชอบมันหรอกนะเพราะว่า ในอุดมคติเนี่ยคนทักบอกว่า ให้เรารักในสิ่งที่มีอยู่อ้าวแต่มันไม่ happy อ่ะคุณก็แค่เฉยๆกับมัน นะ นั่นแหละ
ค่ะ
แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือ คนแบบคุณมักจะมีความทุกข์เพราะว่าคุณก็จะไปคาดหวังคนอื่น
อืมใช่ค่ะ
ว่าเขาจะต้องเป็นนี่นู่นนั่น นะ ทีนี้เนี่ย
ค่ะ
เหมือนกันอย่างเงี้ย มี รายหนึ่งมาหาผมแล้วเขาก็มีความทุกข์มากเลย เพราะว่า พ่อกับแม่ที่อายุมากแล้วเนี่ยคือเขาก็มีลูกแล้วนะลูกเขาก็เริ่มโตแล้วด้วยซ้ำไปลูกเขาก็จะ20อยู่แล้ว แม่มีความทุกข์มากเลยเพราะว่าอยู่กับพ่อแล้วพ่อก็เป็นคนปากร้ายอะไรเงี้ย ไม่รักษาน้ำใจอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็มีความทุกข์กับแม่ แม่ก็จะต้องมาปรับทุกข์ให้ฟัง แล้วเขาก็มีความทุกข์ไปด้วย
ค่ะ
ผมก็บอกให้เขาเลิกมีความทุกข์ได้แล้ว
อืม
เขาก็บอกว่าอ้าวเขาเป็นแม่เราเราไม่มีความทุกข์ได้เลย เอาเป็นคนละเรื่องกันนะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ด้วยเหตุด้วยผลก็แค่แนะนำว่าเอ้ย คุณก็แยกกันอยู่กันแล้วกันก็อายุมากกันแล้ว ใช่ไหมแยกกันอยู่แล้วมีความสุขก็ทำเถอะ
อืม ค่ะ
เขาไม่ยอมแม่ไม่ยอม
ค่ะ อือฮึ
แม่ไม่ยอมนะโดยเหตุผลก็คือก็แปลว่ามันก็คงเป็นเวรกรรม
ค่ะ
เขาแยกกันไม่ได้แต่เขาอยู่ด้วยกันเขาก็ไม่มีความสุขก็ไม่รู้จะช่วยอะไรเขา
ค่ะ
มันจึงไม่ใช่ไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องไปมีความทุกข์นะ
อืมค่ะ
ถูกไหม คุณก็ทำตัวเองให้มีความสุขสิ เขาแม่เขาอยากจะมีความทุกข์ก็เรื่องของเขามันไม่ใช่หน้าที่คุณจะต้องไปทุกข์กับเขา
ค่ะ
ใช่ไหม คือถ้าคุณยังไม่หลุดจากตรงนี้คุณก็จะมีข้อแม้เขาเป็นแม่เราเราจะต้องยังเอาก็คุณช่วยเขาถึงที่สุดแล้วอ่ะ คุณไม่รู้จะช่วยอะไรเขาแล้วคุณก็ไม่ต้องไปมีความ
ค่ะ
ทุกข์ผมถามว่าคุณมีลูกเนี่ย คุณเอาความทุกข์ไปใส่ลูกคุณไหม เขาบอกเขาไม่ทำเด็ดขาด
อืม
อ้าว แต่แม่คุณทำอ่ะ แล้วถามว่าคุณอยากให้ลูกคุณทุกข์เรื่องของคุณจนไม่ไปเรียนหนังสือไหม ไม่ได้ไม่มีทาง อ้าวแต่ตอนนี้คุณมีความทุกข์เรื่องแม่คุณจนคุณกินไม่ได้นอนไม่หลับทำงานไม่ได้
ค่ะ
ไม่จะเดายังไง ใช่ไหม
อืม
ผมบอกว่าแม่ที่มีความสุขต่างหากที่จะเลี้ยงลูกให้มีความสุขได้
ค่ะ ค่ะ
แม่ที่มีความทุกข์เลี้ยงลูกให้มีความสุขไม่ได้หรอก
อืม
และอีกข้อหนึ่งนะถ้าคุณยังคงมีความทุกข์กับแม่คุณอยู่ทุกวันนี้นะแปลว่าคุณกำลังสร้างบาปตามให้แม่คุณคุณกำลังพาแม่คุณลงนรก
อืมค่ะ
เพราะอะไร เพราะว่าแม่ที่ทำให้ลูกมีความทุกข์เนี่ยแม่ก็แปลว่าแม่สร้างบาปสร้างกรรมอยู่ทุกวันนะ
อืม
คุณมีความทุกข์จากแม่คุณ
ค่ะ
ใช่ไหมคุณมีความทุกข์จากแม่คุณ ใช่ไหม ก็เหมือนคนคนหนึ่งทำให้อีกคนหนึ่งมีความทุกข์แหละนั่นแปลว่าเขาก็สร้างบาปสร้างกรรมอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการจะตัดวงเวียนแห่งกรรมนี้เนี่ยคุณจะต้องหาวิธีทำให้ตัวเองมีความสุขให้เร็วที่สุด
อืม ค่ะ ค่ะ
แม่คุณจะได้ไม่สร้างบาปสร้างกรรมเพิ่ม
อืม
แล้วคุณก็จะได้ไม่ต้องไปสร้างบาปสร้างกรรมให้ลูกคุณ
ค่ะ
เหมือนกัน ในทำนองเดียวกันคุณ นั่นแหละคุณไปถามตัวเองอะคุณจำเป็นจะต้องไปมีความทุกข์กับแม่คุณไหม
ก็ไม่จำเป็น
เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคุณหลุดจากตรงนี้แล้วเนี่ย ผมก็จะทำให้คุณรู้สึกเฉยเฉย ไม่ยินดียินร้าย ซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกับโอ้เป็นลูกไม่ยินดียินร้ายกับแม่ได้เลยมันคนละเรื่องกันแล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะ
นั่นแหละ ก็เท่านั้นเอง
ซึ่งการที่เราจะเฉยๆกับ สิ่งต่างๆค่ะมันจะลดความคาดหวังของเราที่มีต่อคนอื่นด้วยถูกไหมคะ
ถูก ซึ่งมันควรจะเป็นอย่างนั้นด้วยซ้ำไป
ค่ะ
คุณไม่มีหน้าที่ไปคาดหวังใครนะโดยความเป็นจริงแล้ว
ค่ะ
นั่นแหละครับ
แล้วมันถือเป็นการสะกดจิตตรงที่เราเหมือนกำลังบอกตัวเองว่า ให้เราเฉยๆอย่างนี้นะคะคือไม่ใช่บอกตัวเองเหมือนพอเจอเหตุการณ์แล้วเราก็มองมันเหมือนมองทีวีอย่างนี้ถูกไหมคะอันนี้คือการสะกดจิตตัวเองใช่ไหมคะ
มันแบ่งเป็นสองส่วนนะ
ค่ะ
ส่วนเหตุผลกับส่วนเอาอารมณ์ด้วย
อืม
มันก็เหมือนเราคุยกันอยู่เนี่ย ผมทำเรื่องนี้มา20
ค่ะ
ปี มีคนมาถามผมว่าอาจารย์มานั่งฟังเรื่องทุกข์ของคนเนี่ยอยู่ทุกวันเนี่ยอาจารย์ทำได้ยังไง
อืม
ผมก็เอาเรื่อง ราว ผมฟังเพื่อรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงแต่ผมไม่เอาอารมณ์ด้วย
ค่ะ
สมัยแรกๆก็มี ก็เผลอไปเอาอารมณ์ด้วยไปนึกสงสารไปนึกเวทนาไปนึกเห็นใจ
ค่ะ
ไปนึกหมั่นไส้นะสำหรับบางคน
<chuckles> ค่ะ
ไปนึกโมโหเขาโมโหคนอื่นโมโหแทนเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วมันกลับทำให้เราทำหน้าที่ได้ไม่ดี
อืม
เพราะผมก็จะเริ่มคาดหวัง เริ่มลุ้น ไงเหมือนเราลุ้นพวกนางเอกในละครน่ะ ไงว่าทำไมมันจะต้องทำตัวโง่อยู่ตลอดเวลามันเป็นอะไรอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหม มันจะทำให้เราทำหน้าที่เหล่านั้นได้ไม่ดี
ค่ะ
ในเช่นเดียวกันฮะ ถ้าใครทำอะไรไม่ดี กับคุณแล้วคุณ เลี่ยงไม่ได้เนี่ย ก็แค่ให้มองสิ่งนั้นเป็นอากาศธาตุไปจะดีกว่า
อืม ซึ่งอันนี้แปลว่า เป็นหนึ่งวิธีที่ใช้สะกดจิตตัวเองถูกไหมคะ
ถูก
ค่ะ
ใช่ ก็ให้เฉยๆกับปรากฏการณ์ต่างๆรอบตัว ใช่ไหมช่วงที่ผ่านมาผมให้คุณ สะกดจิตตัวเองไปนู่นนี่นั่นเพื่ออะไรเพื่อคุณจะได้เอาใจไปไว้ที่อื่น
ค่ะ
ใช่ไหมคุณเอาใจไปไว้ที่อื่นคุณก็จะเริ่ม แยกความสุขและความทุกข์ออกทั้งหมดเนี้ยมันไอความคิดของคุณที่มันเกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันเกิดจากกระบวนการนี้ทั้งหมด
อืม
นะ คุณก็จะเริ่มเข้าใจเรียนรู้ว่า ทำไมฉันไม่หาความสุขให้ตัวเองนะฉันมาอมทุกข์อยู่ทำไมอะไรประมาณอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่คุณบอกว่าฉันก็หนีมันไม่พ้นอ่ะ
อืมค่ะ
เมื่อหนีมันไม่พ้นเนี่ย ในอุดมคติเขาสอนว่า ก็ให้รักมันนะแต่โดยความเป็นจริงในชีวิตจริงคนเราทำไม่ได้หรอก ที่มันทำร้ายฉันอยู่ทุกวันฉันจะไปรักมันได้ยังไงเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ก็แค่ให้
จริง
เฉยเฉย
ค่ะ
เพราะว่าสภาวะทำร้ายเราเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นอยู่ทุกวัน เราก็แค่ให้รู้สึกว่ามันเป็นสภาวะประจำวันที่ทำร้ายเรา เหมือน อะไรเหมือนอึเหม็น อะไรแบบเนี้ย แต่ไม่มีใครอยากได้กลิ่นอึหรอก
ค่ะ ค่ะ
แต่ทุกคนก็ต้องอึ แล้วทุกคนก็จะได้กลิ่นอึตัวเองไม่มากก็น้อย
ค่ะ
แต่ไม่มีใครขวนขวายก้มลงไปดมสูดให้มันหนำใจ ว่ามันเหม็นขนาดไหน
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
ฉันก็แค่รับรู้โอเคโอเคเหม็นเหม็นโอเคแล้วก็ลืมมันไปแล้วก็รีบๆหนีมันไปซะใช่ไหมกดชักโครกแล้วก็รีบๆหนีมันไป นะไม่มีใครหันกลับไปมอง ไม่มีใครหันกลับไปพิสูจน์ว่ามันเหม็นขนาดไหนมันน่ากลัวน่าเกลียดน่าไม่น่าดูขนาดไหนไม่มีใครทำ
อืม
เหมือนกัน เรามีความทุกข์เพราะว่าเราชอบไปพิสูจน์มัน
อืม พิสูจน์มันค่ะ
อ้าวก็นี่ไงคุณก็ไปถามตัวเองไงว่าแบบ คุณก็ไปบอกกับตัวเองไงว่าฉันมีความทุกข์เหลือเกินกับปัญหานี้
อืม
ถูกไหม ฉันมีความทุกข์กับแม่เหลือเกินฉันมีความทุกข์กับพฤติกรรมของคนนี้นู้นนั้นเหลือเกิน
ค่ะ
ถ้าให้คุณนึกซะว่า อันนี้มันเป็นสภาวะเชิงลบสภาวะเชิงลบทั้งหลายคืออึเหม็น
อืม
คุณจะมาเที่ยวบ่นกับคนอื่นไหมว่าฉันเหม็นจัง ฉันรูปร่างหน้าตาน่าเกลียด
ทำไม ค่ะ
คุณจะไม่เอามาพูด ใช่ไหม เสร็จแล้วคุณจะไม่ นั่งอ้อยอิงอยู่ในห้องน้ำสูดดมมันให้เต็มที่
ค่ะ
แต่กับความทุกข์คุณจะทำ
อืม
ใช่ไหมฉันจะนั่งรำลึกถึงอดีตร้ายๆ ฉันจะคิดถึงเรื่องร้ายๆที่ผ่านมาในชีวิตฉันอย่างหนำใจ นี่ไง ให้นึกซะว่ามันคืออึสภาวะเชิงลบทั้งหลายเนี่ยคืออึเหม็นๆที่พอคุณปล่อยมันออกมาแล้วคุณก็ รีบหนีมันห่างรีบไปไกลๆแล้วก็ลืมมันไป
ค่ะ
เช่นเดียวกันไม่มีใครจำได้หรอกว่าวันนี้ เมื่อวานฉันอึไปกี่ ก้อน รูปร่างหน้าตายังไงกลิ่นยังไงไม่มีใครอยากจำ
ค่ะ
เหมือนกันนะคุณสามารถ สร้างความรู้สึกเหล่านี้ ว่ามันเป็นอึได้
อืมค่ะ
เฉยๆกับมันเฉยๆ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจำไม่ผมว่าผมก็เลยทำหมดแล้ว สะกดจิตตัวเองเนี่ยสองขั้นตอนหลักเนี่ยก็คือ ก่อนจินตนาการให้บอกกับตัวเอง10 หน ผมได้แนะนำคุณครบถ้วนแล้วยัง
ค่ะ ยังค่ะ
นั่นแหละบอกกับตัวเองด้วยข้อความที่ผมบอกให้ทำข้อความเนี่ย10 หนมาวันนี้เนี่ยคุณเลือกข้อความด้วยตัวเอง แต่ถ้านึกออกตอนนี้บอกผมหน่อยว่าจะใช้ข้อความว่าอะไรเพราะว่า
ค่ะ
ข้อความที่จะบอกกับตัวเองก็มีข้อแม้เหมือนกัน เช่น หลีกเลี่ยงคำว่าไม่คำว่าจะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เป็นแพสซีฟ เช่นฉันจะสู้กับปัญหาให้ได้
อืม
ผมให้คือคุณกระโดดข้ามขั้นไปเลย เพราะว่าถ้าคุณบอกกับตัวเองว่าฉันจะสู้กับปัญหาให้ได้แปลว่าคุณยอมรับว่าชีวิตคุณมีปัญหา
อืม
คุณไปให้ความสำคัญกับอุปสรรค
ค่ะ
นะซึ่งเราได้คุยกันไปแล้วว่าปัญหาหรืออุปสรรคคือสิ่งที่เราสร้างมันขึ้นเองมันจะใหญ่หรือมันจะเล็กมันคือ สิ่งที่เรากำหนดมันเอง
ค่ะ
มนุษย์ทุกคนเกิดมาต้องอึ แล้วมีใครรู้สึกว่าการอึเป็นอุปสรรคในชีวิตไหม ไม่มี
อืมค่ะ
ก็เท่านั้นเอง นะก็คิดว่ามันก็คือหน้าที่อย่างหนึ่ง เหมือนอาบน้ำตัวเหม็นก็อาบน้ำ เท่านั้นเอง
ค่ะ
นั่นแหละ แมวอย่าสมมติแมว ไม่เคยอาบน้ำมาก่อนจะจับมันอาบน้ำทีมันก็จะเป็นจะตาย ใช่ไหม แต่ลูกแมวถ้าเราจับมันอาบน้ำมาตั้งแต่เด็ก
ก็จะชิน
ๆจนชิน
ค่ะ
มันก็ไม่ได้รู้สึกแปลกประหลาดอะไรก็แค่อาบน้ำ
ค่ะ
นะไม่ได้รู้สึกว่ามันคือความทุกข์
อื
ไม่ได้รู้สึกว่ามันคือปัญหา
ม ค่ะ
ก็เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร ปัญหาคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองกำแพงจิตใจ เราก็สร้างมันเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น คุณต่างหากคุณคลุกคลีกับ พี่คนนั้นมาตั้งหลายปี
ค่ะ
แปลว่าคุณรู้จักเขาดีแล้ว คุณต่างหากที่ทำให้เขาไม่รู้จักคุณ เพราะว่าถ้าเริ่มแรกรู้จักกันแล้วเขาบอกอะไรคุณก็ทำตามหมด
ค่ะ อืม
แล้วพอหลังๆคุณค่อยมาเป็นตัวของตัวเอง
เขาก็จะไม่รู้จักเขาก็จะงง
เขาต่างหากที่สงสัยว่าเอ๊ะเธอเปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะ
แต่สำหรับคุณแล้วเนี่ยเขาไม่เคยเปลี่ยนไปเลย เขาเหมือนเดิมเสมอ
อืมใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าคนที่สร้างปัญหาให้เขาก็คือคุณก็ถูก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็แก้ปัญหาโดยการก็ เขาจะพูดอะไรจะทำอะไรก็ จะใช้คำว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาก็ได้เท่านั้นคือสิ่งที่ คุณ ไม่ยอมรับ
ค่ะ
เฉยๆทำหูทวนลม แต่เฉยๆนี่คือเฉยๆจริงๆอยู่ในใจด้วยนะ
อืมอันนี้แหละค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ภายนอกเฉยๆแต่ภายในมันคุกรุ่นอย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์
ค่ะ ค่ะ ถ้าจริงๆแล้วอ่ะเรา ตอนที่จะต้องให้ใจมันเฉยๆไปพร้อมกับความคิดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเบื้องต้นแรกๆอะยังทำไม่ได้แต่เราพยายามคิดย้ำๆมันจะช่วยได้ไหมคะ
คิดย้ำๆว่าอะไรครับ
ว่าแบบ เฮ้ยเฉยๆไม่มีอะไรนี่อะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับพยายาม หลีดให้เราให้ใจเราอะ กับความคิดมันไปทางเดียวกันนะคะไม่ใช่เป็นอย่างที่อาจารย์บอกว่า เออ เฉยๆอะด้วยพฤติกรรมภายนอกอะเฉยๆแต่ใจอะ ไม่ได้เฉยอะค่ะ แต่คือถ้าเราอะต้องการให้ใจอะมันไม่เฉยไปด้วยอะให้ใจมันเฉยไปด้วยอะค่ะ การที่เราคิด บ่อยๆอะมันจะไปหลีดใจได้ด้วยไหมคะ
ได้
ค่ะ
ก็ก่อนสะกดจิตตัวเองคุณก็บอกกับตัวเองว่า ฉันเฉยๆกับทุก พฤติกรรมของพี่คนนี้ ฉันเฉยๆกับทุกพฤติกรรมของแม่
ค่ะ
เฉยมากขึ้นทุกวันทุกวัน
ค่ะ
10 หนแล้วก็จินตนาการ มันเร็วและได้ผลดีกว่าการ คิด เฉยๆ
ค่ะ
ทำก่อนจินตนาการ
จินตนาการเรื่องขึ้นบอลลูนคิดว่าตัวเองเป็นหิน
นั่นแหละอะไรก็ได้
ค่ะ
นั่นแหละ เพื่อให้เคลิ้มเคลิ้มแล้ว จิตใต้สำนึกเปิด คำพูดที่คุณสร้างขึ้นนั้นก็จะเข้าในจิตใต้สำนึกและกระตุ้นให้คุณรู้สึกอย่างนั้นจริง
ค่ะ
ๆมันให้ผลเร็วและแน่นอนกว่าการ
คิดนะ
ไปคิดเฉยๆ
ค่ะ ฉันเฉยๆกับทุกพฤติกรรมของพี่คนนี้ฉันเฉยๆกับทุกพฤติกรรมของแม่
ใช่
ฉันเฉยๆขึ้น
เราจะไม่มาเจาะจงว่า จะไม่เจาะจงว่าแม่พูดแย่ๆแล้วฉันจะเฉยๆถ้าคุณใช้คำนี้ก็แปลว่า
ค่ะ
คุณไป concentrate กับคำพูดแย่ๆของแม่
อืม
ใช่ไหมผมให้คุณข้าวกระโดดข้ามขั้นไปเลยว่าทุกเรื่อง ทุกเรื่องเลย
ค่ะ
เมื่อพูดถึงทุกเรื่อง ความรู้สึกภายในมันก็จะ ก้าวข้าม ทุกพฤติกรรมที่สร้างที่เกิดขึ้นจริง ทีนี้มันก็กลายเป็นเรื่องเหตุผลแล้ว
ค่ะ
คือถ้าวันไหนก็ทำดีกับคุณเนี่ยโดยเหตุผลคุณก็จะรับรู้ได้อะ
ค่ะ
แล้วคุณก็ค่อยไปชื่นชมไปขอบคุณเอาทีหลัง
ค่ะ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อ้าวไม่มีถ้าเตรียมพร้อมให้ดีเรียบร้อยพร้อมแล้วก็บอกผม